พิชิตโรคเรื้อรัง เบาหวาน ไขมันความดัน หัวใจและหลอดเลือด และโรคมะเร็ง ยังไม่พอ ป้องกันต่อต้านความเสื่อมของร่างกายในเรื่องของเซลล์ สวยหุ่นดีสำหรับสาวๆ ชายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า ดูดีมีฐานะ น้ำเดอะเลน่า น้ำอร่อยเป็นน้ำสมุนไพรเข้มข้นสกัด จากหลายๆ สมุนไพรรวมทั้งหมด สามสิบหก ชนิด เป็นการผลิตแบบสกัดเย็น เพื่อทรงคุณค่าของสารอาหาร อย่างพิถีพิถันใช้เครื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัย น้ำสมุนไพรไลน่าที่แสนอร่อย มีคุณค่าทางโภชนาการ เช่น วิตามินเกลือแร่ต่างๆ เรื่องของระบบเอนไซม์สารแอนตี้ออกซิเดนต์หรือสารต่อต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราได้อีกด้วย ช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอของร่างกาย เช่น ข้อต่อต่างๆ เมื่อดื่มน้ำสมุนไพรแสนอร่อยของเดอะไลน่านั้นรับรองได้ท่านจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะมีหน้าที่ป้องกันโรคเรื้อรังต่างๆ เช่น เบาหวาน ไขมัน ความดัน โรคมะเร็งเต้านม มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งรังไข่ สามารถลดไขมันในเลือด ป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น เส้นเลือดในสมองตีบ อัมพฤกษ์ อัมพาต กล้ามเนื้ออ่อนแรง มีไตรกลีเซอไรด์ที่ช่วยในการย่อยอาหารของร่างกายที่มีคุณภาพและให้ดียิ่งขึ้น ช่วยชะลอวัย ช่วยในการย่อยอาหาร ช่วยในการขับถ่ายให้เป็นปกติโดยเฉพาะคนที่ท้องผูก ช่วยลดการอักเสบ ช่วยลดในเรื่องของภูมิแพ้ไม่ว่าจะเป็นแพ้อาหารทะเล แพ้เกสรดอกไม้ แพ้ขนสัตว์ แพ้อากาศ และยังช่วยยับยั้งเนื้องอกที่อยู่ในร่างกายของเรา ยังดูแลในเรื่องของโรคกรดไหลย้อน ทำให้หลับลึกหลับสบาย ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลกระปี้กระเป๋า สดชื่น น้ำเดอะไลน่าแสนอร่อยเป็นน้ำสมุนไพรที่มีแร่ธาตุสารอาหารแบบเข้มข้นกันเลยทีเดียว ปัจจุบันข้อมูลต่างๆ หาได้ใน YouTube และ Google ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น มนุษย์ส่วนใหญ่จึงหันมาบริโภคผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพรแบบธรรมชาตินี้อย่างจริงจัง เพราะมีความเข้าใจมากขึ้นด้วยสาเหตุหลักสองประการ ประการที่หนึ่งก็คือทานเพื่อป้องกันความแก่หรือความชราหรือผู้เฒ่านั่นเอง สอง ทานเพื่อป้องกันในการเจ็บป่วย เพราะว่าทุกคนไม่อยากเจ็บป่วยของโรคเบาหวาน ไขมันในเลือด หัวใจและหลอดเลือด และสำคัญก็คือโรคมะเร็งนั่นเอง สนใจปรึกษาตามเบอร์ข้างล่าง เจ็บป่วยควรปรึกษาแพทย์